เห็ดอีโนกิหรือว่าเห็ดเข็มทองนั่นล่ะค่ะพี่น้องนี่ แล้วเบิ่งดูพุ่นน่ะค่ะ น้อยๆ เนี่ยๆ ยังบ่ทันได้ออกมาอีกก็มี สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มาอีกแล้วเด้อจ้า เห็ดหูหนูคือเก่าล่ะค่ะ ช่วงนี้ก็สิมีแต่หูหนูนี่ล่ะ นางรมก็มีจ้า แต่ว่าทางบ้านข่อยเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ ข่อยถ่ายเพิ่นใหญ่ก่อน โอ๊ย เหี่ย มื้อนี้ข่อยสิเลือกเอาตั้งแต่อันที่บ่เปื่อยพี่น้องเอ้ย ข่อยได้ถิ่มหลายโพด ข่อยเอา ข่อยคิดว่าบ่เปื่อย บัดไปล้างแล้วเปื่อยแหม โอ้ย อันนี้ก็เปื่อย บ่เอาดอกจ้า เพิ่นเกิดแต่โดนแล้วพี่น้อง บัดนี้เพิ่นใหญ่แล้ว จนว่าเทิงได้น้ำเทิงได้แห้งนำกันนี่ล่ะจ้า อันนี้ง่าไม้ขอนไม้เพิ่นนั่นหักอยู่ขี้ดินพี่น้อง แล้วเบิ่ง เพิ่นก็เกิดขึ้นมา พุ้นน่ะจ้า อยู่กองไม้แม่จ้าพี่น้อง แล้วเบิ่งนี่ เก็บเอาโลดแล้ว ว่าแต่เพิ่นเบิ่งดีเบิ่งสะอาด หม่องใดเป็นตาเก็บข่อยจั่งเก็บจ้า หูหนูนี่ หม่องบ่เป็นตาเก็บข่อยก็บ่เก็บ นี่จ้ะ โอ้ย ได้น้ำดี เต่งตึง ได้น้ำคักอีหลี พุ้นน่ะจ้า เบิ่งแหน่จ้าพี่น้อง มีแต่สภาพแบบนี้เปื่อยแล้ว ข่อยคิดเห็นปีแรกที่ข่อยมาพ้อเพิ่นอยู่ป่านี่ใหม่ๆ หลายหลาย เต่งตึงงามคือหยังเนี่ยจ้า เอาบ่ได้แล้ว เปื่อยแล้ว พุ้นน่ะ บ่เอาดอกเปื่อยๆ เนี่ย เอา ดึงยากแท้ เบิ่งอันนี้ เปื่อยแล้วจ้ะ หูช้างใหญ่ เอาบ่ได้แล้ว นี่จ้ะพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้ข่อย โอ๊ยตาย อยู่ในหัวค่ะ มื้อนี้ข่อยมาหาซื้อของในเมืองนี่นะจ้ะ หาช้อปปิ้งซื้อแนวอยู่แนวกิน บัดนี้ข่อยมาแวะเก็บหม่องที่ข่อยเคยเก็บลงคลิปไปแต่ก่อนละจ้ะพี่น้อง บ่หลายเลยปีเนี่ยจ้ะ เข้าฮั้วเข้าสวนไปทั่วอยู่นี่แล้วข่อยก็ได้ นี่จ้ะพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่เด้ละค่ะเนี่ย ก็ได้หลายเติบอยู่ เพิ่นสีแห้งๆ หมาดๆ นี่จ้ะ แต่ว่าข่อยสิบ่ทันได้ลงคลิปเด้อค่ะ เพราะว่าข่อยถ่ายไปแค่ประมาณนาทีกว่า 2 นาทีเอง ข่อยสิเอาไว้ถ้ารวมกับคลิปหน้าจ้า พี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิกมาหาอยู่หากิน อยู่เดิ่นหญ้า สนามหญ้าหมู่บ้าน โอ้ บ้านหมู่ค่ะ <laughs> ขอโทษหลายๆ จะเว้าผิด แล้วเบิ่งอันนี้นำข่อยพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง ข่อยฮู้จักเด้นี่ เห็ดอันนี้ข่อยคิดว่าข่อยฮู้จัก ข่อยเคยเห็นผ่านๆ ตา รู้สึกว่าเพิ่นสิเอิ้นว่า Snowy Waxcap หรืออิหยังนี่ล่ะ คล้ายๆ แบบนั้นล่ะจ้า กินได้เด้นี่ เดี๋ยวข่อยสิเก็บไปค่ะ เดี๋ยวข่อยสิเก็บ ข่อยมาหาเบิ่งเห็ด เห็ดขาม่วงขาแหล่ ข่อยพ้ออยู่สองดอกน้อยๆ ข่อยเก็บเพิ่นแล้ว แต่ว่าข่อยบ่ได้ถ่ายคลิปว่างั้นน่ะจ้า อันนี้ข่อยเลยย่างต่ออีกนี่ ดอกน้อยแท้ ครั้งแรกเด้นี่พี่น้อง ข่อยบ่เคยเห็นเห็ดอันนี้จักเทื่อ ครั้งแรกของข่อย เดี๋ยวข่อยสิเก็บไป มาจ้าพี่น้อง มาเก็บเห็ดหูหนูนำข่อยอีกจ้า ยายแอ๋วหัวเถิก ตอนนี้ก็ได้เก็บแต่หูหนูหูช้างนี่ล่ะค่ะ เก็บนางรมแหน่ปนกันไป เห็ดหน้าหนาวยามหนาว แต่ว่าอีโนกินั่นยังบ่ทันได้พ้ออยู่เด้อจ้า พ้ออยู่แต่ว่าแฮ่งบ่ได้พ้อแบบหลายๆ นะคะ พ้อแค่สองสามดอกบ่พอสิได้เก็บ หนาวหนาวพี่น้อง หนาวบ่หนาวก็เบิ่งสภาพเห็ดเอาค่ะ หด เห็ดก็หด <laughs> เห็ดหดเพราะว่ามันหนาว <laughs> คันอากาศหนาวอากาศเย็นมากะ ข่อยกะขี้มูกไหลสืบขี้มูกจิ๊ดๆ อยู่คือเก่านี่แหละ ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย ทั้งเป็นภูมิแพ้ ทั้งอากาศหนาวนำจ้ะ อากาศเย็น ดอกนี่มันใหญ่แท้ มีดอกหนึ่ง สองดอก นี่จ้ะ พี่น้อง ข่อยมาพ้อเห็ดอีโนกิแล้วจ้ะ เห็ดอีโนกิหรือว่าเห็ดเข็มทองนั่นล่ะค่ะพี่น้องนี่ แล้วเบิ่งดูเพิ่นน่ะค่ะ น้อยๆ เนี่ยๆ ยังบ่ทันได้ออกมาอีกก็มี แต่ว่าข่อยสิเก็บเอาดอกใหญ่เพิ่นก่อนเด้อค่ะ ขอสา ดึงได้บ่ฮึ เอาขอดึงเอาเด้อค่ะ โอ้ สิได้ปาดเด้อพี่น้อง ข่อยสิได้ใช้มีดปาดเอาค่ะนี่ บ่ขาดดอกดึงอะ พี่น้อง ข่อยแฮ่งบ่ได้เอาแนวตั้งกล้องโตซอยมานำ ข่อยสิได้ตัดให้เพิ่นเหี่ยลงไปใต้ล่างแล้วจั่งข่อยสินำเก็บเอาค่ะนี่ คันเพิ่นเหี่ยลงไป คันเพิ่นบ่เหี่ยข่อยก็ คันมันค้างคือจั่งมื้อหนึ่งหั่นก็ง่ายนั่นเหี่ยไปแล้ว ขอตัดเหี่ยแล้วค่อยนำเก็บเอาเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย มาแบบบ่ได้ โอ้ ลืมเบิ่งกล้องนำ บ่ได้ถือขาตั้งกล้องมานำเลยมื้อนี้ค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง กำลังงาม กำลังอ่อนดีจ้ะ อยู่หม่องนี้ก็สิได้ใช้วิธีเดียวกันอีกเด้อค่ะพี่น้อง ปาดเพิ่นเหี่ยลงไปคือเก่านี่ล่ะ มันค่อยนำเก็บเอา เอา มันค่อยสินำเก็บหมู่เจ้า ดอกนี้ก็สิเอา นี่จ้ะ งามๆ พี่น้อง พี่น้องจ๋า ข้อยสิพาเบิ่งสภาพดินฟ้าอากาศอยู่บ้านข้อยตอนนี้จ้ะ ตอนนี้เวลาบ่าย 3 โมง 30 กว่านาที ใกล้สิ 40 แล้วล่ะข้อยว่า นี่ล่ะจ้ะ มืดเร็ว ค่ำเร็วค่ะ เพราะว่ามันเป็นยามหนาว อากาศก็หนาวก็เย็น แต่ว่าฝนบ่ตกดอก ฝนบ่ตกแต่ว่าชื้นชื้น มื้อนี้ข้อยตั้งใจว่าสิมาเก็บเห็ดขาแหล่ มาหาเบิ่งเห็ดขาแหล่ขาม่วงแถวนี้ ข้อยบ่ได้จ้อย ข้อยไปได้อยู่บ้านหมู่ข้อยสองดอกน้อยๆ อยู่หม่องเก่าที่ข้อยเคยไปเก็บ อันแนวข้อยได้ก็นี่ล่ะจ้านี่ ได้เห็ดอีโนกิหน่อยหนึ่ง หูหนูนำหน่อยหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ข้อยก็สิเอาไปผสมกันไปตื่มกันกับอีกคลิปหนึ่ง ข้อยถ่ายไว้ 4-5 มื้อแล้วพี่น้อง ข้อยเข้าเมืองแล้วข้อยไปแวะเก็บเห็ดหูหนู จะว่ากันเด้อค่ะ นี่ก็อีกอันหนึ่งแนวได้ข้อยมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ข้อยได้ตอเห็ดเมือบ้านนำค่ะ เบิ่งอันนี้ <laughs> ข้อยพ้อตอเห็ดเข็มทอง หรือว่าเห็ดอีโนกินี่จ้ะ วางโคโลอยู่แหม ไว้เบาๆ หนึ่งแม่พี่น้องนี่ ข้อยก็ยกขึ้นรถนำรถแล้วค่ะ <laughs> ข้อยสิเอาไปไว้เฮือนข้อย ไว้ในสวนข้อย แล้วเบิ่ง สิบ่ให้ข้อยเอาไปได้จั่งใด ข้อยสะออน ข้อยมักเห็ด แล้วเบิ่ง ไอ้พี่น้องเบิ่งอันนี้ เชื้อเพิ่นแหม จี้เพิ่นกำลังขึ้น ข้อยก็สิเอาไปไว้บ้าน ไปหดน้ำเพิ่น หั้นถ้าฝนบ่ตกนะคะ ข้อยได้กินย้อน อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ลักเอาฮอดตอเห็ดเพิ่นเด้อ ข้อยมันธรรมดาเด้ เอาใส่รถข้อยเด้อ เอ้ย รถผัวข้อยมื้อนี้ แล้วเบิ่งหกอาญะอยู่ นี่จ้ะพี่น้อง เอามาเฮือนแล้วค่ะ เอามาไว้บ้านแล้ว ไว้ในสวนแล้ว ตอเห็ดเข็มทองข้อย ตอเห็ดอีโนกิข้อย ไปหอบมาแต่ป่า <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่ง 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 เอาไว้หม่องนี้ละ ไว้หม่องใกล้ๆ กองฟืน หม่องชื้นๆ นี่จ้ะ บัดนี้สำหรับคลิปนี้ข้อยก็สิลาไปเท่านี้ล่ะพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เบิ่งบรรยากาศตอนนี้ซะค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ